กลับ
อ่าโอเค
ต้องไม่ต้อง
เยอะนะ
แป๊บเดียวเด็กนักเรียนเด็กนักเรียน แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวฟังนะครับ เดี๋ยวไปวางลูก เราก็แข่งกันจะต้อง หมดยัง แล้ว
มีแต่กางเกงแค่
เสื้อไม่มี เสื้อไม่มี
เดี๋ยว คุณครูหรือใครมารับนะเดี๋ยวหลวงพ่ออันนี้ไม่ต้องประเคนเนาะ
เอาอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวให้พระทำก่อนแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
เออให้พระทำก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ให้หลวงพ่อทำก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวหลวงพ่อเนาะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงครับ เอาให้กันหลวงพ่อเลยครับ ผมผมไม่ต้องผมกล่าวหลวงพ่อกล่าวก็กล่าวนะให้หลวงพ่อกล่าวผมก็
ต้องกล่าวก็ได้ปะ
กันกันไกลกันแค่นั้นเอง
เอานั่นเลยก็ได้ปะ แขวนดอกไม้ไปเลย ลงล่างดีไหมไหวกว่าไหม ลงไปเลยเนี่ย ไปคุณลงมาเลยพระที่เดินลงมาได้ ลงไปได้ถอนเลย
ตอนนี้ก็ ให้หลวงพ่อเป็นผู้ประเคน ดอกไม้กับหลวงพ่อก่อนนะครับหลวงพ่อเดินอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ต่อไปนี่จะเป็น ผมไปฉีดเรื่องคารวะของพวกเรานะครับแต่ ให้หลวงพ่อเสร็จพิธีแล้วก็คุณครู ก็มารับ ตัวนี้นะครับมารับของที่ทาง วัดที่ได้บริจาคไปนะครับให้เด็กนักเรียน ทั้งหมดเลยตัวนี้เป็นเสื้อชุดเสื้อผ้านักเรียนนะครับ อันนี้เอาไปแล้วแต่คุณครูที่ใจเห็นเหมาะสมแบบไหน
นี่เลยบางนี่เลย
นะครับวันนี้ก็ถือว่าได้มารับวันมุทิตาจากหลวงพ่อนะครับ ก็มารับไป
เอาเอาเอาพวงมาลัยวางเลย
เอาพวงมาลัยวางสะพานนะครับ
เออ
วางได้เลยครับวางได้โต๊ะแล้วก็จับพานอยู่ครับ
ไก่คน ไก่คนไก่เกิน
เอาอย่างเงี้ยเอาวางเรียงไปอย่างเงี้ย เออ
อ่าเดี๋ยวหนูก็จะกวาดเอง
ครับตรงนี้เราทำไม่ยากแต่เราทำด้วยใจ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดอยู่ที่ใจนะครับบุญกุศลก็เกิดอยู่ที่ใจ ของเราเท่านั้น นะครับถ้าจิตใจเราตั้งมั่นอย่างเดียวเราเชื่อแน่ว่าการทำบุญเราเกิดศรัทธาเราบุญได้ ครับเราก็ได้บุญนะครับไม่ต้อง บางครั้งก็ทำพิธีมากๆบางทีมันอาจจะผิดพลาดไปก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราอยู่ที่ใจของเราเท่านั้นแหละ นะครับอันนี้การที่เราตั้งใจมานะครับวันนี้ก็ด้วยใจศรัทธา นะครับด้วยความเชื่อ เรามามากราบไหว้หลวงพ่อของเราอยู่ทุกวัน บางทีตัวนี้ นะครับต้องคิดว่าวันนี้เรามานะครับก็หลวงพ่อเราก็เป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่แล้ว ย่อมทั้งหมดในขนบ พระวินัยธรรมเนียมของพระวินัยทั้งหมดหลวงพ่อเรานะครับน่าจะอยู่ จนครบ ทุกแทบทุกบทก็ได้ นะครับ อันนี้เพราะว่าตามจริงๆแล้ว ตัวทานก็เคยเข้ามาปฏิบัติอย่างนี้สามเดือน ถือ ถือว่าตอนนั้นนายกบวชเลยนะบวชสามเดือน ก็ไม่เคยละเว้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ
จ้าจ้า
ตอนเย็นก็ เป็นการทำวัดนะส่วนพระภิกษุสงฆ์ก็ทำข้างบนแม่ชีก็ทำอยู่ที่ศาลาหลังนี้ นะครับตอนเช้าก็ประมาณตีสองสี่สิบ ก็ลงมานี้นะครับก็ตีสาม ในการชวนทุกคนแม่ชีก็เหมือนกันครับมาทำวัดเช้า ทุกวัน เราทุกวันพระไปก็ต้องมีการเวียนเทียนในเวลาประมาณสามทุ่ม นะครับอันนี้ที่ ในอีกไม่ช้าที่จะถึงก็เป็นวันมาฆบูชา นะครับตัวนี้ก็ ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
นี่บ้างอันนี้บ้าง
เลยนะครับให้มานะครับมาร่วมเวียนเทียน วันนั้นเพราะว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็ว่าได้ นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนั้น ให้ชวนลูกหลาน นะครับเข้ามานะครับเพื่อที่จะได้ จิตใจของลูกหลานของเรานั้นจะได้น้อมรำลึกถึงรู้จัก
เอาแต่พวงมาลัยพวงมาลัย
พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ นะครับพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าเราผู้ที่ บัญญัติคำสั่งสอนไว้พระธรรมก็คือแสงสว่างนะ พระธรรมนั้นคือคำสอน ก็เปรียบเหมือนแสงสว่างที่ทางให้พวกเราเห็นผิดและถูกนะครับ ให้พ้นทุกข์นะครับไม่ต้องวิตกไม่เศร้าหมอง นะครับส่วนพระสงฆ์นั้นก็คือผู้ทรงศีล
เอาเอาแต่พวงมาลัยก็ได้วางวางไว้ต่อต่อ
แต่เป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ ของพวกเรานะครับ อย่างเช่นเดียวกับที่เราทำนาเราก็ต้องหานาที่มันดีๆนะครับถ้านาดีๆระหว่างข้าวหว่านอะไรลงไป นะครับมันก็ได้ได้ผล ได้เม็ดแต่เม็ดเต็มหน่วย อันนี้ก็เช่นกันถ้าหากเราจะทำบุญก็ให้เลือกเอา อย่างหลวงพ่อ อ่าหลวงพ่ออยากว่าหรือว่าหลวงปู่สังวานหลวงพ่อสมก็เคยบอกเอาไว้ เราไปตลาดเราจะซื้อของ เรายังเลือกได้เลย เราไปเลือกเอานะครับว่าเราจะเลือกซื้อตัวไหนเราจะเอาตัวไหนเราชอบตัวไหน นะครับ นั่นแหละครับแต่การทำบุญนั้นมันอยู่ที่ใจ นะครับ ทำบุญนั้น ถ้าเราจิตใจเราไม่เป็นบุญก็คงไม่ได้มาทำนะครับแต่ให้เข้ามาทุกวัน ทุกวันพระในยิ่งดีใหญ่เพราะว่า
เอาต้องพวงมาลัยอ่ะพวงมาลัย
ในแต่ละวันชีวิตของเรานั้น ย่อมล่วงเกินกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราชีวิตประจำวัน นะครับอาจจะเล่นล่วงเกินชีวิตผู้อื่น
นั่งตรงนี้นั่งนั่ง
เช่นสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เราไม่รู้ตัว
ที่
นะครับแต่ถึงวันพระแล้วเราก็มา
เดี๋ยวคุณครู เด็กนักเรียนมารับ
คุณครูกับเด็กนักเรียนมานี่เลยครับ มาครับเชิญนะครับเชิญครับ นะครับ
อ่าเด็กเด็ก
ครูเข้าไปกัน
รับรับให้คุณครู อ่าให้คุณครูวางไว้เดี๋ยววางไว้ก่อน
ครูวางไว้ก่อน เอาไปเพิ่งให้ครูรับก่อน รับจากหลวงพ่อรับจากหลวงพ่อ
กี่ชุดไม่รู้เนี่ย
ดังเหมือนกันนะ
ชุดละสิบตัวมั้ง
หลวงพ่อ
ก็น่าจะเป็นร้อยอยู่มั้ง
รับเลยรับจากหลวงพ่อเลย ท่านก็กราบสองสามครั้ง โอเคอ่ะแต่ว่าเสร็จนะ ก็ คุณครูกับ เก็บไปเลย เดี๋ยวตอนนี้ถ้า ยังที่เป็นร้อยที่โรงเรียน ได้ไหม
เรียนทำนะ
เอาไปประเคนเลยป่ะ
ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้กลับรถแต่ไม่เป็นไรหรอก